นี่นี่นี่ มึงสิดีปะ ฮะ
พ่อนั่งดูข่าวมาแล้ว เสียง
ได้ยินเสียงรถชนต้นไม้ดังตุ้มเลย
ต้นไหนพ่อต้นนี้ป่ะ
ต้นนี้เลยต้นนี้
พ่อเราขยับเข้าไปใกล้ๆดู
ครับครับครับต้นนี้
อ๋อล้มรถล้มอยู่ตรงนี้เลยป่ะ
ครับผมครับผม
โอ้เป็นไตตนแกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ดูพี่
ผมนอนเบิ่งข่าว
ในระหว่างเรานั่งดูข่าวเกิดอะไรขึ้น
ผมได้ยินเสียงรถดังตุ้มโอ้รถล้มอ๋อผมก็วิ่งออกมาเลย วิ่งออกมานี่ผมก็เห็นคนตายอยู่สภาพนั่นล่ะ
เขาโดนเขาชนกับใครหรือว่าโดนเฉียวอะไรไหม
บ่มีโดนเฉียว บ่มีรถจากคันผมวิ่งออกมา
อ๋อ
ดังตุ้มประมาณสักบ่ถึงนาทีผมวิ่งออกมาเลยเนี่ย
เราไปเจอแกสภาพไหนกันนิ่งเลยเหรอ
แกก็หันใจบูบว่าลูกว่าผมก็เลยบอกลูกว่าเอ้ยแกคนเมาเหล้า เมาเหล้าแล้วผมรถทับขาอยู่มอเตอร์ไซค์น่ะ
มอเตอร์ไซค์ทับแกอยู่
ทับขาไปแถวนาแข้งเนี่ย
แต่ว่าตอนนั้นแกยังหายใจอยู่ใช่ไหม
หายใจ ผมลงท้องหันใจวูบ
แล้วพี่ทำยังไงได้ปั๊มอะไรไหม
ไม่จับไม่อะไรวิ่งเลย บอกพี่สาวไปโทรเรียกกู้ภัย อ้าวทีนี้เสียงหายเงียบ
เงียบไปเลย
เดินออกไปดูอีกเอ้าแกไม่หายใจใจตายแล้วมั้ง บอกแค่นั้น
แกมาจากไหนแกจะไปไหนรู้จักแกไหม
ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเขาไปสีข้าวอยู่ตรงนี้ประมาณกิโลนึงเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอกมีแต่ฝูงกานะมันมาบินวนอยู่แถวบ้านเราเลยเนี่ยเมื่อ 2-3 วันก่อนนะ
นกอีกาเหรอ
ครับผม
เป็นฝูงเลยเปล่าพ่อ
มันก็มีบางทีก็ 4-5 ตัว 2-3 ตัว เขาก็โบราณเขาว่ามันไม่ค่อยดีนะ จะมีลางร้ายอะไรเขาก็ว่ากันไปอย่าง
ผลสุดท้ายหลังจากที่มันมาร้อง 2-3 วันแล้วเกิดอะไรขึ้นพ่อ
เกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ มีอุบัติเหตุ
ล้ม
ชนต้นไม้ล้ม
อยู่หน้าบ้านเรานี่
หน้าบ้านเลย ตายคาที่เลย
แกไปไหนมากันไม่รู้คนตายพ่อ
เขาว่ามาจากเกี่ยวข้าวอะไรนี่แหละ
นวดข้าวเกี่ยวข้าว
นวดข้าวนวดข้าว
คนตายเนี่ยแกมาจากไหนแล้วแกจะไปไหน
มาจากบ้านแม่ยายพ่อตาเพิ่นไปสีข้าวช่วยวันนี้ ที่บ้านสีข้าวเก็บข้าวเพิ่นก็เลยไปช่วย
สีข้าวหรือนวดข้าว
นวดข้าวเลยล่ะค่ะ
อ๋อนวดข้าวเอาข้าวขึ้นจากนาเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วแกเมากินเหล้าหมดทุกคนนั่นแหละแล้วแกก็ออกจะกลับบ้าน
เออ
ค่ะ
แกบอกแกจะกลับบ้านบ้านที่ไหน
อยู่สุขดาวค่ะ อยู่บ้านหนองสุขดาว
เลี้ยงหลานอยู่นี่
ฮะ
เซียนพระค่ะ
เรียนพระเคียง
เซียนพระเครื่องแกไม่ค่อยได้ทำอะไรแก มี เลี้ยงหลานให้ลูกสาวอยู่เกาหลี ค่ะเพิ่นก็เลยดูแลหลานให้ลูกสาว
มีลูกด้วยกันไหมแต่งงานกัน
ไม่มีค่ะ
แต่งงานกันกี่ปีละอยู่ด้วยกัน
ปีกว่าค่ะ ไม่ได้มีลูก
พูดหรอกไม่ได้พูด
แก
คุยเลยครั้งสุดท้ายก็บอกกลับบ้านเมาแล้วก็กลับบ้าน
ไปแก้ผมขึ้นเล่าผมเดี๋ยวมาพี่
พี่ พักกลับบ้านพี่
อืม
เพราะว่าอยู่ด้วยกัน
มึงจะไปสีเขาไปดูแลซิครับ
อ๋อ บอกให้แกกลับบ้าน
บอกแกกลับบ้านไปก่อน
กลับบ้าน
เพราะ
เออ
มาด้วยกัน
ว่าคนนี้ไม่ได้กลับคนนี้ต้องทำงานที่บ้านอยู่อีกให้แกกลับบ้านไปก่อน
ครับ มาเลยพูดเลย
อืมก็คือบ้านที่ไปนวดข้าวก็คือบ้านเรา
บ้านแม่ยายบ้านพ่อตาแม่ยายบ้าน
อ๋อ
หนูเอง
ก็คือให้แกกลับไปก่อน
ให้แกกลับไปก่อนวันนี้ไม่ได้กลับด้วยหรอกแกมา
อืมอืม
ไอ้แกเกิดไปผมก็
อืม
รับด้วยนั่นแหละแต่ไม่กลับก็เลยบอกว่าไม่ได้กลับด้วยหรอก
บอกว่ามาเขาฟังนะแล้วออกมาแต่นี่
เสียใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใจมากเสียใจมาก
โอ้ยธรรมดาเนาะ
เพราะว่า แกเมาแล้วปล่อยให้แกขับรถกลับเองแต่ว่าแกไม่เคยเป็นแบบนี้ทุกครั้งไม่เคยเป็นรถคันใหญ่ๆในรถของแกเนี่ย
อ่า
ขี่มาจากพลพิสัยแกก็ไม่เป็นแบบนี้
อืม
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website dailynews.co.th